น้องสาวเหมือนได้กินช็อกมิ้นท์ค่ะ สาวเกาหลีนะคะเขาเอ่ยปากขึ้นนะคะ เมื่อเปิดประสบการณ์ใหม่กับผ้าอนามัยแบบเย็นของเมืองไทยค่ะคำพูดว่าเย็นจนกลายเป็นดินแดนมหัศจรรย์แห่งฤดูหนาวนี่นะคะเขาบอกว่ารู้สึกเหมือนน้องสาวกำลังกินช็อกมิ้นท์อยู่เลย สาวเกาหลีค่ะเขาประทับใจผ้าอนามัยของคนไทยมากๆนะคะ แล้วตอนนี้ที่เกาหลีค่ะ ก็แกะรอยวางขายในซุปเปอร์มาร์เก็ตละค่ะ กลายเป็นโพสต์ไวรัลบนโลก Twitter นะคะ หลังจากที่สาวเกาหลีรายหนึ่งนะคะ ได้ทวีตความรู้สึกค่ะ หลังจากที่ได้ลองใช้ผ้าอนามัยแบบเย็นยี่ห้อดังของประเทศไทยค่ะทำเอาคนไทยเนี่ยอดเอ็นดูไม่ไหวค่ะ รีทวีตไปแล้วนะคะ ทวีตนี้กว่า สิบสอง ล้านครั้งค่ะ โดยสาวเกาหลีนะคะได้โพสต์ภาพผ้าอนามัยค่ะ แล้วก็รูปประกอบนะคะ เป็นรูปประกอบของความรู้สึกตัวเองค่ะ เป็นตัวการ์ตูนคนนะคะ ที่มีก้อนน้ำแข็งเนี่ยโปะอยู่ตรงกีกี้ค่ะ พร้อมระบุว่าบ้าไปแล้ว นี่มันของใช้ปีศาจชัดๆ ท่อนล่างของฉันกลายเป็นดินแดนมหัศจรรย์แห่งฤดูหนาวไปแล้ว นี่ดูเขาบรรยาย เกินกว่าคำว่าเย็นไปมากเลย ส่วนล่างของฉันเนี่ยมันไร้ความรู้สึกไปแล้ว แล้วต่อมานะคะ ก็ยังมีคอมเมนต์มาเพิ่มเติมในทวิตของตัวเองอีกนะคะ บอกว่าฉันรู้สึกเหมือนถูกราดด้วยมิ้นท์ไซรัปเข้าไปตรงน้องกิกี้ แล้วก็ยัดน้ำแข็งเข้าไปอีกทีนึง ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย ความจริงล้วนๆ เชื่อฉันสิ ส่วนความรู้สึกหลังใช้งานเนี่ยนะ ฉันรู้สึกว่ามันก็โอเคอยู่แหละ แม้ว่าฉันจะไม่ค่อยชอบมิ้นท์เท่าไหร่อะนะ แต่ว่าก็พอใช้อยู่ เหมือนเป็นผ้าอนามัยสำหรับหน้าร้อนโดยเฉพาะ อ้าวแล้วเมื่อถามว่าทำแบบนี้ต้องการโฆษณาหรือเปล่า มีคนก็สงสัยนะคะว่าโฆษณาให้ไทยเหรอ สาวเกาหลีเนี่ยก็เลยบอกว่าไม่ใช่โฆษณาเลย ไม่ได้โฆษณา แม้ว่ารูปที่ใช้เนี่ยมันจะเป็นรูปที่เอามาจากอินเทอร์เน็ตก็จริงนะ แต่ว่าเธอก็ไปซื้อมาใช้จริงๆ ผ้าอนามัยนี้มันเย็นมากๆจริงๆ ตอนที่มาเที่ยวเมืองไทยกับเพื่อนเนี่ยฉันซื้อมันมานะ อ่ะ โชว์ให้ดูชัดๆ แล้วเธอก็โชว์รูปนะคะ บอกว่าไอเทมเนี้ยซื้อเองรีวิวเอง สปอนเซอร์ไม่ได้เข้าจ้า ขณะเดียวกันค่ะ ประสบการณ์ของคนเคยใช้บางคนนะคะ เขาก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่ามันเย็นเกินไปจริงๆ ใช้ครั้งเดียวก็เข็ดไปเลยอ่ะแต่ทีนี้คนไทยใจดีนะคะ เขาก็ไม่ยอมค่ะ แหมสินค้าไทยใครจะมาว่าได้ยังไงนะคะ บอกว่าอ้าวถ้าคุณรู้สึกว่ายี่ห้อนี้มันเย็นเกินไป มันมียี่ห้ออื่นอยู่มากมายจ้า ที่คิดว่ามันเย็นแบบกำลังพอดีพอดีนะ เมืองไทยเขามีกันหลายยี่ห้อจ้ะเขามีให้เลือกหลากหลายมากเลย ไม่ใช่แค่ความเย็นนะ กลิ่นก็มีให้เลือกมากมายด้วยจ้ะ แล้วถ้าใครมีเพื่อนเป็นชาวเกาหลีนะคะ ทวิตนี้เขาบอกว่าชาวเกาหลีเนี่ยเขานิยมข้าวของจากเมืองไทยจริงๆค่ะ ไปอ่านในโซเชียลมานะเขาบอกว่าของที่สาวๆเกาหลีชอบช็อปเนี่ยมันก็มีเสื้อในวาโก้นะ แล้วเพื่อนให้เหตุผลว่าเกาหลีเนี่ยถูกมากๆเลย ผ้าอนามัยแบบเย็นอ่าแป้งเย็นตรางู น้ำมันมะพร้าว ลูกประคบ ชาตรามือ แล้วก็มาม่าเออมันก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์เมืองไทยอะแหละ มีของจุกจิกจุกจิกบ้างนะ เพื่อนต่างชาติเนี่ยเขาก็จะซื้อของพวกนี้กลับกันไปนะคะ และในขณะที่เรารู้สึกสงสัยคุณผู้ชมว่า แล้วเขาตื่นเต้นอะไรกับผ้าอนามัยเย็นกันนักหนา ไปดูของเกาหลีค่ะ นี่ทวิตนี้เมื่อไทยเรามีผ้าอนามัยแบบเย็น เขาก็มีผ้าอนามัยแบบอุ่นจ้ายังยังเลยไปเยอะ เขาบอกว่าผ้าอนามัยเกาหลีนะ มีแบบอุ่นเหมาะสำหรับน้องสาวผู้หนาวเหน็บ เอามาใช้ที่ไทยก็คงจะไฟลุกกีกันไปเลยนะคะ ไปค้นเจอข้อมูลมาอีกอันนึงอัปเดตนะ ตอนนี้นะ ปัจจุบันที่เกาหลีเขาก็มีแบบเย็นขายแล้วจ้า เหมือนของไทยเลย เนื่องจากว่าของไทยนี่มันฮอตฮิตมากๆนะ คนชอบซื้อกลับกันไป เขาก็เลยผลิตซะ เพราะว่ามันเป็นนวัตกรรมที่นักท่องเที่ยวเกาหลีเขาถูกใจเอามากๆค่ะ ที่โน่นเขาก็เลยมีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตบ้างค่ะ โดยที่บัญชีทวิตนี้นะเขาบอกว่าฉันเดาว่าไอ้ Sofy Cooling Fresh เนี่ยมีวางขายจำหน่ายในเกาหลีแล้วนะตอนนี้ แม่เนี่ยซื้อมันไหมฉัน ดังนั้นฉันก็เลยลองใช้มันเป็นครั้งแรก แล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะช่วยให้กิกกี้ฉันเนี่ยรู้สึกเย็นสบายในช่วงฤดูร้อนนะ ซึ่งทวิตนี้นะคะก็มีคนเข้าไปดูกว่า สาม ล้านวิวเลยทีเดียวค่ะ